นี่ครับ
สโมสรตำรวจได้แต้ม
เอาละครับคะแนนแรกเป็นของสโมสรตำรวจครับขึ้นนำครับ
ครับ
สั้นๆได้ใจความครับยี่สิบเอ็ดแต้มเลยครับ rally point ครับ
หนึ่งศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับ เอาละครับเก่งให้กับเจ้าบอลครับฟาดลงไปครับ
สะพานแพงได้แต้ม
ทั้งคู่มีดีกรีหลายรายการทีเดียวครับ
ครับ
สำหรับศิริศักดิ์อนุรุณนี้เป็นอดีตผู้เล่นเยาวชนทีมชาติไทยนะครับในรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีนะครับ
หนึ่งเท่า
ในการแข่งขันที่ประเทศบรูไนนะครับ เอาละครับจังหวะนี้ขึ้นมาธนพลซับเย็น
ไม่เหลือครับ
สโมสรตำรวจได้แต้ม
โอ้แจ็คร้อยแรงม้าผมรู้สึกว่าเขาคมกว่าตอนเช้าอีกนะ
เออใช่ครับ
เมื่อเช้าจังหวะแรกๆยังไม่ค่อยคมไปคมช่วงปลายๆ
อาจจะตื่นเต้นในการมาแข่งขันในสนามเมื่อกี้เพราะปกติแล้วเจ้าตัวจะแข่งตะกร้อ สามสาม นะครับ
ครับ
สองหนึ่ง
เอาละครับลูกเสิร์ฟมายังเก็บไว้ได้ครับเก่งให้กับเจ้าบอลครับโอ้โห
สะพานแพงได้แต้ม
สารวัตรต้นเลยครับ สมพรใจสิงห์โหนครับพยายามที่จะงัดลูกนี้ขึ้นมาครับแต่จังหวะไม่ทันแล้วครับ
ครับ
ลูกฟาดของทางด้านศิริศักดิ์อนุรุณครับ เร็วและแรงมาก
สองสองครับ
สองเท่า
เสมอกันอยู่ครับ ลูกเสิร์ฟของสะพานแพงไปยังเปิดได้ครับเอาแล้วครับลูกนี้ชี้บอกจุดเลยเอ้าวนมายังได้ครับ
โอ้ยพลิกเน็ตครับ นี่ครับเอ้า
สารวัตรต้นมาเจ้าแจ็คเรียบร้อย
นี่ไงเก็บได้นักใช่ไหม
สโมสรตำรวจได้แต้ม
ฝังอีกรอบครับอู้แต่ต้องยอมรับว่าสารวัตรต้นเมื่อกี้ไวมากนะครับ
เออ โอ้โห ใช่ครับ โอ้นี่ครับ โอ้นี่ต้องบอกว่าอายุของสารวัตรต้นที่เข้าหลักสี่แล้วนะ
ครับผม
เข้าหลักสี่แล้วนะครับที่เห็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าสภาพร่างกายดีมากนะครับ
สามสอง
รักษาร่างกายของตัวเองได้ดีมากทีเดียวครับสมพรใจสิงหน
เป็นอดีตทีมชาติด้วยนะครับ
ครับติดทีมชาติไทยที่สิบห้าปีนะครับ
ครับโอ้โหนี่ไง
สิบห้าปีติดเลยนะครับ
สะพานแพงได้แต้ม
โอ้โหติดตั้งแต่รุ่นเยาวชนเลยนะครับ อายุสิบแปด สิบเก้าครับสมพรใจสิงหนนี่
สามเท่า
เสมอกันอยู่ครับแต่ตอนนี้ครับสะพานแพงได้เสิร์ฟโดยทางด้านเจ้าเก่งเลยครับเสิร์ฟไปยังเปิดได้ครับฐานไหมอุ้ย
สะพานแพงได้แต้ม
ขึ้นดำครับสะพานแพงครับ
ครับ
ยิ้มเลยครับสำหรับเจ้าเก่งเลยครับ สมพรใจสิงหนนี้ได้แค่มองตามนะครับลูกจังหวะตามเล่นในช็อตที่สองครับ
สี่สาม
สี่ต่อสามครับลูกเสือไปธนพลเปิดได้จังหวะนี้สมพรขึ้นมาธนพลครับเอาลุยเกี่ยวได้ยังไงครับ
โอ้ยังเก็บได้ครับเก่งครับ
โอ้
โอ้ยเสียดายนะ
ย
สโมสรตำรวจได้แต้ม
เก็บดีมากนะ
ใช่ครับจังหวะแรกจังหวะสองขึ้นมาแต่จังหวะ ขึ้นฟาดนะครับ
ครับ
เอี้ยวตัวแล้วหักไม่ลงเลยครับจังหวะนี้ครับนี่ครับโอ้โห
โอ้ ลูกนี้ถ้าลงจะเป็นอีกหนึ่งลูกที่สวยมากเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่าเป็นการโซโล่เดี่ยวนะครับ ในลูกลากเล่นมา
สี่เท่า
เสมอกันอยู่ครับที่สี่ต่อสี่ครับลูกเสิร์ฟมาของทางด้านทีมตำรวจครับเอาไกลไปเตะได้
แต่ดีครับ
สะพานแพงได้แต้ม
โอ้โห
เหมือนจะไกลไปนิดนะแต่ว่าไม่เป็นปัญหา
โอ้ย ใช่ครับคือ จังหวะนี้มัน ครึ่งสนามเลยนะ
ครับ
ต้องบอกกันครับนี่ครับศิริศักดิ์อนุรุณครับ โอ้โห ทั้งคู่ครับเพิ่งได้แชมป์ตะกร้อคู่ครับแห่งประเทศไทยมาปีนี้นะครับ
ห้าสี่
ครับ
สำหรับทางด้านเก่งบางขามอ่าสดๆร้อนๆครับกับเจ้าบอลนะครับในนามกองทัพบกนะครับ
สดสดร้อนๆนะครับ
เอาละครับเจอตำรวจบ้างครับ
มาแล้วครับ
สโมสรตำรวจได้แต้ม
แจ็คร้อยแรงม้าครับ
ธนพลทรัพย์เย็นครับ นี่เด็กหนุ่มจากจังหวัดนครปฐมนะครับ
ครับ
ลูกฟาดตรงนี้ของเจ้าแจ็คครับ
ห้าเท่า
เสมอกันอยู่ที่ห้าต่อห้าครับสูสีมาก
โอ้โหคู่นี้สูสีมากเนี่ย
สูสีมากครับ ศิริศักดิ์ขึ้นมา โอ้
สะพานแพงได้แต้ม
บุญคุ้มครับวันนี้ครับจัดให้หนักสักหน่อยครับ ดาวรุ่งครับปะทะกับ จอมเก่าครับ
ครับ ฝั่งหนึ่งก็สดฝั่งหนึ่งก็ประสบการณ์เยอะนะ
เออใช่ครับต้องดูครับว่าผลจะออกมาอย่างไรครับ
หกห้า
แต่ก็ไม่ยอมให้ฉีกเกินหนึ่งคะแนนนะเดี๋ยวก็ตามตีเสมอกันใหม่เดี๋ยวมาดูครับ
ถูกต้องครับลูก
จะฉีกนำเพิ่มได้ไหมครับ
สะพานแพงมายังได้อยู่ครับตำรวจชี้จุดบอกเลยครับ
สโมสรตำรวจได้แต้ม
นี่ครับจุดเกิดเหตุอยู่ตรงนี้ กลับไปครับแต้มของทีมตำรวจ แจ็ค
ลงตรงกลางเลยนะครับ
ธนพลทรัพย์เย็น
หกเท่านะครับตอนนี้ครับ
แต้มเสมอกันอยู่นะครับอ่า สกอร์บอร์ดครับอาจจะขึ้นไว้รอครับแต่ก็กลับมาเท่าเดิมครับที่หกต่อหกครับ
พร้อม หกเท่า
ครับลูกเสิร์ฟครับของตำรวจครับยังได้ต้องเล่นเองหรือเปล่าครับโอ้ลูกนี้ไกลไปเอาออกหรือไม่ครับ
อุ้ยออกครับ
ออกครับ
ดี
เอาดีครับ
สะพานแพงได้แต้ม
เอาเป็นดีครับ
สะพานแพงได้คะแนนครับ จะขอ challenge หรือเปล่าครับ
เพราะว่าเรามีสิทธิ์ challenge ให้นะครับสองครั้งนะครับ
อ๋อไม่ออกครับลูกนี้
อ๋อดีครับสวยครับ
โอ้ดีครับดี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 
แต่ว่าขอมีสิทธิ์นะครับเพราะว่ามีสิทธิ์ให้สองครั้งนะครับถ้าเกิด
แต่ขอใช้สิทธิ์ได้ครับเออ ถูกต้องครับ
challenge สำเร็จเนี่ยก็เก็บสิทธิ์นั้นไว้ได้นะครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
มีสิทธิ์ให้ challenge นะครับสองครั้งด้วยกันนะครับ
ครับผม
challenge ไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าลงครับโอ้แต่สวยลูกนี้สวยมาก
เออ
สะพานแพงได้
นะครับ
ใช่ครับอ่าก็
แต้ม
แต้มนี้เป็นของสะพานแพงครับ
ครับ
ขึ้นนำแล้วครับแต่ว่ายังสูสีครับนำแค่แต้มเดียวนะครับ
เจ็ดหก
ดูลูกเสิร์ฟของเก่งมะขามนะครับค่ายสะพานแพงสอสะพานแพงครับเสิร์ฟไปยังเปิดได้ครับลูกนี้สโมสรตำรวจหน้าเด็ดลูกฟาดลูกนี้โอ้มาไกลไปครับจะเกี่ยวได้ครับ เป็นโอกาสโอ้โห
โอ้ยังเก็บได้ครับ
เกี่ยวได้ยังไงครับธนพลทรัพย์เย็นครับขอคืนครับ
โอ้โหต้องยอม
เรียบร้อย
สโมสร
ครับ
ครับ
ตำรวจได้แต้ม้
โอ สุดยอดครับลูกนี้ โอ้นี่ต้องบอก
โอ้ลูกนี้ต้องให้เขานะ
ต้องให้ครับต้องยกนิ้วให้เลยครับ
จริงๆไม่น่าจะเกี่ยวขึ้นนะครับ
โอ้โหแต้มนี้ครับน่าจะบวกอีก นะครับดีครับ ธนพลทรัพย์เย็นแก้ตัวได้ครับจังหวะนี้โอ้โหนี่ครับหลังเท้าขึ้นมาแล้วสมพรใจสวนครับขึ้นมาลูกฟาดเรียบร้อยครับ โอ้เก่งบักขาเลยครับพยายามจะงัดขึ้นแต่ไม่ได้ครับเสมอ
พร้อม เจ็ดเท่า
โอ้คู่
กันอีกรอบแล้วครับ
คู่นี้สนุกครับ
สนุกจริงๆครับ เอาละครับ
มาดูครับบอลครับ
ไกลไปเกี่ยวได้แล้วครับนั่นแหละครับถ้าไกลมันมีโอกาสที่จะเป็นแต้มของคู่ต่อสู้ครับ
อย่าง
สโมสรตำรวจได้แต้ม
โอ้นี่เป็นคะแนนขึ้นนำเลยนะครับของสโมสรตำรวจครับสมพรใจสิงหนครับสารวัตรต้นครับ โอ้โห ชูนิ้วไว้รอเลยครับว่าใช่แล้วช็อตนี้
โอ้ลูกนี้สวยจริงๆครับสารวัตรต้นยังคงเหนียวเหมือนเดิมนะครับ
แปดเจ็ด
ขึ้นนำครับ
คะแนนอยู่ แปดต่อเจ็ดแล้วครับตอนนี้สะพานแพงขึ้นมาไกลไปยังเกี่ยวไม่ขึ้น
โอ้ ยังจะพยายามจะเกี่ยวอีกนะ
สะพานแพงได้แต้ม
ใช่ครับ เออ นี่ใครดูเกมรอบแปดทีมสุดท้ายนะที่ถ่ายทอดสดทาง
ครับ
Facebook Live ของไทย พี บี เอส จะเห็นว่าในเกมที่ตำรวจเจอกับเทวราฟาร์มนี้ ดูลูกเกี่ยวนะ
ใช่
นับได้
แปดเท่า
แล้วเกี่ยวเก่งทั้งสองทีมเลยนะ
ครับ ร้อยกว่าครั้งเลยนะครับตัวนะครับนับเป็นได้เป็นร้อยนะครับลูกเกี่ยวของในรอบแปดทีมของตำรวจกับชัยวราฟาร์ม เอาละครับลูกนี้เหมือนจะล้นครับยังได้อยู่สารวัตรต้นสมัยตวัดลูกนี้โอ้โหยังเก็บไม่ได้ครับเป็นโอกาสเก่งโอ้
โอ้นี่ไงครับ
สะพานแพงได้แต้ม
อุ้ยสุดยอดโอ้โห
ลูกนี้สวยมากครับ
ซ้ายขวาครับ ดูครับเดี๋ยวดูภาพช้านะครับ นี่ครับจังหวะมาของสารวัตรต้นครับแก้ไขก่อนครับนี่ครับตวัดให้ข้ามพลิกเน็ตด้วยนะเก่ง
ขวาแล้วก็ซ้ายครับชงด้วยขวา
โอ้โหนี่นะครับ
ตบด้วยซ้ายสุดยอดลูกนี้เก่ง
โอ้ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดดาวรุ่งครับของ
เก้าแปด
ครับ
เมืองไทยครับในขณะนี้ก็ได้ครับเก่งมากมาขามนะครับ สอสะพานแพงครับ
ขึ้นนำอีกทีเก้าต่อแปดครับ
ขึ้น เอ้า
สะพานแพงได้แต้ม
โอ้โหลงครับ
โอ้โหคะแนนหนีออกไปอีกสองคะแนนเลยครับ
รู้สึกเป็นครั้งแรกนะครับที่คะแนนห่างถึงสองคะแนนก่อนหน้านี้หนึ่งคะแนนเท่านั้นครับ
ใช่ครับ ครับแต้มจะห่างที่หนึ่งแต้มครับ
โอ้โหลูกนี้สวยครับ
ตลอดครับ โอ้สมบูรณ์ยังรู้ผลครับคิดว่าออกครับลูกนี้ก็เลยปล่อยครับ
สิบแปด
สิบต่อแปดแล้วครับสะพานแพงครับ เอาละครับความสดครับตอนนี้กำลังบดความเก๋าอยู่ครับ ลูกเสือไปยังเปิดได้ครับธนพลได้กลับสมพรธนพลขอคืนครับ
โอ้โหสวยด้วยครับลูกนี้ครับ
สโมสรตำรวจได้แต้ม
เอ อ เออ ดูจังหวะขึ้นฟาดครับของเจ้าแจ็คร้อยแรงมาครับ
เก้าสิบ
แฟนๆก็ร่วมคอมเมนต์เข้ามาได้ทางแอดไลน์ไทย พี บี เอส นะครับ
ครับ
ที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่ครับ
มาดูครับบอลลูกนี้เรียบร้อยครับ
สะพานแพงได้แต้มเส้นหลัง
สิบเอ็ดต่อเก้า ครับเป็น Technical Time Out ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแดนด้วยครับ
เปลี่ยนแดน
ครับนี่คือครึ่งทางแล้วนะครับของเกมการแข่งขันแล้วครับ เซตเดียวรู้เรื่องเลยนะครับ ใครจะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับทีมคุณเฟอร์นิเจอร์สุราษฎร์ธานีครับอาท่าเรือกับเจ้าปักครับไปรอแล้วครับ
โอ้คู่นี้นี่สุดยอดนะ
ครับ โอ้ไวมากเลยครับเดี๋ยวไปดูคอมเมนต์เลยครับจากแฟนๆครับ
สูสีมากนะครับมีคนบอกว่าสูสีนะครับแล้วก็เรียกว่าแฟนคลับของแต่ละทีมเนี่ยมากันเต็มเลยครับตอนนี้ครับ
ที่ทางบ้านครับ คุณวิรัตนาทองบอกว่าสุดยอดมาก
ครับ
คุณโกฟิลซีอิ๊วสองขวดบอกว่าโหดจัดประหลัดยังไม่บอกครับถ้าประหลัดบอกนี่จะโหดกว่านี้ครับ
ใช่ครับ นี่คือรอบ รองชนะเลิศเท่านั้นนะครับคู่ที่สองนะครับเราได้หนึ่งทีมผ่านเข้าสู่รอบชิงไปแล้วก็คือคูณเฟอร์นิเจอร์นะครับ
คุณบารบแสงแก้วบอกว่าชอบชอบแต่ก็โหดๆครับผม
ครับ
ก็ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับทางการถ่ายทอดสด สามช่องทางนะครับของทางไทย พี บี เอส นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Live ไทย พี บี เอส นะครับ
ครับ
YouTube Channel ไทย พี บี เอส ครับและก็รับชมทางด้าน
หน้าจอนะครับ Digital เอช
หน้าจอครับ
ดี หมายเลขสามนะครับ
เข้าที่
ครับ
ตลอดเดือนมิถุนายนนี้ทุกวันอาทิตย์ สิบสี่นาฬิกาห้านาทีครับ
อ่าครับผม
เป็นสตรีทตะกร้อในรูปแบบ New Normal นะครับรูปแบบใหม่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนครับ
ครับ ครับ อ่าถือว่าเป็นซุปเปอร์แมตช์เลยนะในกีฬาตะกร้อนะครับ
พร้อม สิบเอ็ดเก้า
เอาละครับสิบเอ็ดต่อเก้าครับ ลูกเสิร์ฟของบุญคุ้มทิพย์วงศ์ครับขึ้นมายังเปิดนะครับธนพลซับเยียนให้กับ สมพรใจสิงห์ชี้บอกจุดลงครับ
นี่แหละครับ
สโมสรตำรวจได้แต้ม
ตามขึ้นมาครับสิบต่อสิบเอ็ดครับ
โอ้นี่ต้องบอกว่าทีมนี้ครับอย่าประมาทนะครับนี่ แรงปลายมากดีมากเลยนะครับสำหรับทีมเสื้อสีเขียวนี่ครับสโมสรตำรวจ
สิบสิบเอ็ด
สิบต่อสิบเอ็ดครับลูกเสิร์ฟของสมพรครับขอเสิร์ฟบ้างครับแต่จังหวะนี้ยังได้อยู่มาลูกโอ้โห
โอ้โหฝังเลยครับ
สะพานแพงได้แต้ม
โอ้โห
เหนียวยังไงก็ไม่อยู่ครับลูกแบบนี้
โอ้โหสุดๆเหลือเกินครับนี่ครับศิริศักดิ์อนุรุณครับ
นี่ครับมาดู
เยาวอดีตเยาวชนทีมชาติไทยนะครับในรุ่นอายุไม่เกินสิบแปด
ครับ
สิบสองสิบ
ปีครับที่ประเทศบรูไนครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ นอกจากนั้นก็ยังเป็นแชมป์ตะกร้อคู่นะครับแห่งประเทศไทยครับปีล่าสุดเลยนะครับทั้งสองคนครับ โอ้ย
โอ้พลิกเซต
โอ้โ
สโมสรตำรวจได้
ครับ
ห
แต้ม
ขอสักหน่อยครับไล่ขึ้นมาครับแต้มไม่ห่างเหมือนเดิมครับ คะแนนเป็นยังไงครับตอนนี้
สิบเอ็ดต่อสิบสองครับ
นั่นไงครับแต้มเดียว
ห่างเต็มที่คือแค่สองแต้มครับ
ใช่ครับเต็มที่แล้วครับ
ไม่ยอมให้หนีไปไหนเลยครับ
เต็มที่สุดๆแล้วแค่สองคะแนนเท่านั้นครับ โอ้สุดมากเลยครับ
สิบเอ็ดสิบสอง
ครับลูกเสิร์ฟไปยังเปิดได้ครับศิริศักดิ์อนุรุณครับลูกนี้โอ้โห
โอ้โหเกือบได้ครับ
สะพานแพงได้แต้ม
เกือบเกี่ยวขึ้นมาครับ
หนีไปอีกสองแต้มเหมือนเดิมครับสำหรับทางด้านสะพานแพงครับ
นี่ต้องบอก ครับผม สำหรับลูกเสิร์ฟนะครับของทางด้านเจ้าเก่งนี้ครับที่ว่าได้แต้มนำห่างสองคะแนนนี้ก็มาจากลูกเสิร์ฟนะ
ครับ
ในช็อตนั้นเลยครับ
สิบสามสิบเอ็ด
สิบสามต่อสิบเอ็ดคะแนนครับ ลูกเสิร์ฟของทีมสะพานแพงเสิร์ฟออกครับ
โอ้ออกเลยครับ
สโมสรตำรวจได้แต้ม
โอ้โหเสียดายครับแบบนี้
โอ้ไปไหนครับลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับดูเลยครับออกด้านหลัง สนามเลยครับ โอ้นี่แรงเยอะเหลือเกินครับเจ้าเก่งครับ
สิบสองสิบสาม
เอาละครับสมพรใจสิงห์หนครับขอลูกเสิร์ฟคืนบ้างได้ไหมที่เสียไปแต่ว่าสะพานแพงไม่ยอมครับลูกนี้
โอ้นี่ครับขวางเลยครับ
สะพานแพงได้แต้ม
นี่ครับฟาดเอาคืนครับสำหรับเจ้าเก่งครับ บุญคุ้มทิพย์วงศ์นะครับ ถึงหน้าตาจะโหดครับแต่ว่า เจ้าตัวบอกว่ายังโสดนะครับ
ครับ แต่เตะอย่างนี้ใครจะกล้าแล้วครับ
สิบสี่สิบสอง
ครับ
ฟาดโหดเหลือเกิน
ฟาดโหดจริงๆครับสำหรับเจ้าเก่งครับ ลูกเสิร์ฟนี้เบาๆง่ายๆครับสมพรบอกว่าเบามาใช่ไหมน้องพี่ให้เลยเป็นไง
โดนคืนเลยครับพี่แรงคืนให้
สโมสรตำรวจได้แต้ม
เออนักสู้จากทองผาภูมิครับจังหวัดกาญจนบุรีครับผู้ไม่เคยยอมแพ้ครับ ถ้ายังไม่จบนะครับ ในการแข่งขันนะครับทุกแต้มทุกวินาทีครับ สำหรับสมพรใจสิงห์หนครับ
สิบสามสิบสี่
ตามหนึ่งคะแนนครับสโมสรตำรวจครับโอ้ยเสียของเลยครับแบบนี้
สะพานแพงได้แต้ม
เสิร์ฟออกไปครับลูกนี้
สิบห้าสิบสามครับ
สิบห้า สิบสาม
เอาละครับนำอยู่สองแต้มนะครับความห่างครับของคะแนนครับสะพานแพงได้เสิร์ฟศิริศักดิ์อนุรุณไปเสิร์ฟบ้างครับเจ้าวอนครับ เสิร์ฟมาครับแจ็คเปิดได้ครับสารวัตรต้นขึ้นมาธนพลซัดเย็นครับ
ไม่เหลือครับ
สโมสรตำรวจได้แต้ม
นี่ถ้าเกิดว่านักกีฬาไม่ซ้อม มาอย่างดีนะครับจะเล่นอย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นการเล่นคู่นี้มันต้องเข้าหากันนะครับในจังหวะการเล่น
ใช่ครับ
สิบสี่สิบห้า
เอาละครับธนพลขอเสิร์ฟบ้างครับหยอดมาใช่ไหมขอคืนโชกเองกินเองครับ
จัดเองเลยครับ
สะพานแพงได้แต้ม
โอ้ตามมานักใช่ไหมหนีอีกรอบครับสะพานแพงครับ
โอ้โหนี่ ต้องบอกว่าค่าย ทีมสะพานแพงนะ โชคดีอย่างหนึ่งนะมีนักตะกร้อที่ถนัดเท้าขวาแล้วก็เท้าซ้ายอยู่ในทีมเจ้าเก่งนี่ถนัดเท้าซ้ายครับสังเกตให้ดีนะครับแล้วก็เจ้าบอลนี่ถนัดเท้าขวานะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหจังหวะการเล่นครับ
สิบหกสิบสี่
แม่ถือว่าเข้าขาเข้าจุดกันพอดีเลยนะถ้าหลุดซ้ายมาขวาหลุดขวามาซ้ายลงตัว
ลงตัว โอ้ยนี่ไง
เอ้าเอ้าอย่าพลาดนะครับแต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับอย่าประมาทอย่าพลาดนะครับ
สโมสรตำรวจได้แต้ม
จริงๆตอนนี้ผมว่าการเสิร์ฟเนี่ยอย่าพลาดดีที่สุดจะเสียแต้มตรงนี้ง่ายมากครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
สิบห้าสิบหก
เอาละครับสารวัตรต้นเลียงเหลี่ยมเสิร์ฟแล้วครับลูกเสิร์ฟจี้ไปใส่เลยครับ เก่งมาขามขึ้นมาบอลน้อยครับเรียบร้อย
อื มนี่ครับ
สะพานแพงได้แต้ม
สิบเจ็ดสิบห้านะครับเกมนี้ยี่สิบเอ็ดแต้มเท่านั้นนะครับ
ครับความห่างของคะแนนยังอยู่ที่สองแต้มเหมือนเดิมครับ ไม่หนึ่งก็สองครับเอาละครับ
สิบเจ็ดสิบห้า
สิบเจ็ดต่อสิบห้าคะแนนครับ สะพานแพงครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ยังเปิดได้ครับสมพอใจสิงห์ผลขึ้นมาตานับพลครับลูกนี้
ไม่น่าเหลือครับ
สโมสรตำรวจได้แต้ม
เออต้องคิดเหลี่ยมเสิร์ฟแล้วครับทางด้านทีมสโมสรตำรวจครับ
ครับ
จะได้แต้มคืนมาจากลูกเสิร์ฟนี้ต้องเอาให้ได้ครับ เพราะว่าความห่างจะได้ลดลงมานะครับ
เพราะว่าตอนนั้นก็ไปเสียเพราะต้องเรื่องลูกเสิร์ฟเนี่ยแหละครับ
เออใช่ครับจังหวะช็อตนั้นแล้วครับที่เจ้าเก่ง
สิบหกสิบเจ็ด
เสิร์ฟตั้งแต่ในช่วงท้ายเกมของครึ่งแรกครับ
ครับ
สิบหกต่อสิบเจ็ดครับขึ้นมาครับศิริศักดิ์อนุรุณลูกนี้โอ้
โอ้โหนึกว่าจะเปิดได้สารวัตร
ย
สะพานแพงได้แต้ม
ต้น โอ้โห
โอ้เสียดายเลยครับ
ครับ
สิบแปดสิบหก
เออสมพรใจสิงห์ผลนี้ คือจังหวะเกี่ยวขึ้นมาครับในช็อตแรกนะครับ เอาละครับสิบแปดต่อสิบหกครับลูกเสิร์ฟมา ยังเปิดได้
แจ็คร้อยแรงม้าครับ
ลูกโอ้โห
สโมสรตำรวจได้แต้ม
นี่ครับ
มา
ต้องกระตุ้นตลอดนะครับบอกแจ็คครับเฮ้ยสู้หน่อยไอ้น้องอือ
โอ้โห ช่วงท้ายนี่ผมว่าอยู่ที่ใครจะนิ่งกว่าแล้วแหละเพราะว่าคะแนนใกล้แล้วนะเพราะว่าเกมที่ยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับ
อ่า ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับใกล้จะถึงจุดไคลแม็กซ์ครับของเกมการแข่งขันแล้วครับ
สิบเจ็ดสิบแปด
ใครจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับ
ครับเอาแล้วครับลูกเสิร์ฟต้องมาสักหน่อยครับลูกนี้จับขึ้นมาโอ้
โอ้โห
สะพานแพงได้แต้ม
ไปแล้วครับ
โอ้นี่ ถ้าเตะอย่างนี้นะ
คือไม่ต้องรับอะ
ผมนึก เออผมนึกถึงอะไรไหมพี่ปุ๊เกรียงไกรผู้ทาลัยอดีตทีมชาติไทยนะหรือว่าพี่ปุ๊ปูซ่านะครับพี่ปุ๊หักคอไก่นะครับตำนานหักคอไก่ของเมืองไทยครับ
ครับ ครับผม ครับ
สิบเก้าสิบเจ็ด
คือฝังอย่างเงี้ยจะรับยังไง
ใช่ครับ ฝัง <laughs> ฝังเลยครับลูกนี้
โอ
เอาละค้รับจะขึ้นแท่นได้หรือไม่ครับสะพานแพงครับเสิร์ฟมาเอา
อ้าวนี่ไงครับจุดเกรงใจครับ
สะพานแพงได้แต้ม
โอ้โหนี่
เส้นหลัง
เป็น Technical Time Out นะครับที่คะแนนที่ยี่สิบครับโอ
พัก
ไม่เอานะเกรงใจ
้ย
โอ
จุดเกรงใจจริงๆแบบนี้
้ยเสียดายเลยครับเจ้าแจ็คครับ โอ้โห เอาละครับอีกแต้มเดียวจะเกมแล้วครับ
ครับวันนี้เราเป็นการแข่งขันนะครับชายคู่นะครับเป็นเหลี่ยมหลังเท้านะครับกติกาก็คือใช้หลังเท้าอย่างเดียว
ครับผม
นะครับเป็นกติกาแบบรูปแบบใหม่นะครับของการแข่งขันนะครับ
ครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นลูกเสิร์ฟ
ครับ
ลูกชงแล้วก็ลูกฟาดนะครับ
หลังเท้าล้วน
อ่าหลังเท้าล้วนๆเลยนะครับ
ครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากรอดูคู่ชิงนะครับหลังจากจบคู่นี้เนี่ยจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศนะฮะ
อ่าครับผม
เข้าที่
มันแน่นอนเลยครับโอ้โห
ครับมีคูณเฟอร์นิเจอร์เนี่ยไปรอแล้ว
ครับ
อีกหนึ่งทีมเนี่ยจะเป็นใครตอนนี้ยังไม่รู้นะต่อให้แบบว่าขึ้นแท่นไปแล้ว
ครับ
อีกแต้มเดียวเกม
ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าสโมสรตำรวจอย่าลืม
ครับ
ยี่สิบสิบเจ็ด
รอบแปดทีมเขาเจอสถานการณ์แบบนี้มาแล้ว
อ่าสถานการณ์ที่กดดันนี้ทำให้ดีนะครับประสบการณ์ครับจะช่วยทีมได้ไหมเสิร์ฟยอดมาครับเจ้าแจ็คขึ้นมาสารวัตรต้นขึ้นมาธนพลซับเย็นครับล็อกได้อยู่
ครับ
เสีย
ครับ
พื้น
ลงพื้นแล้วครับลูกนี้ครับ
สโมสรตำรวจได้แต้ม
มาครับ ตามมาครับสิบแปดยี่สิบครับ
เอาละครับ ลูกนี้ต้องมาครับ ปาฏิหาริย์ครับของทีมสโมสรตำรวจครับจะมาหรือไม่ครับสารวัตรต้นครับสมพรใจสิงห์หนครับ
สิบแปดยี่สิบ
จะเสิร์ฟไปทางไหนครับ เสิร์ฟไปลูกนี้ครับจี้ไปใส่เก่งบะขามครับขึ้นมาศิริศักดิ์อนุรุณครับ
บอลจะปิดเลยครับเรียบร้อยครับ
สะพานแพงได้แต้มยี่สิบเอ็ดสิบแปดเกมเส้นหลัง
โอ้ยจบเกมไปเลยครับ
เป็น
สรุปผลการแข่งขันสะพานแพง
เออ
เป็นทางด้านทีมสะพานแพงนะครับชนะสโมสรตำรวจไป
ชนะยี่สิบเอ็ดสิบแปดนักกีฬาสะพาน
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด นะครับส่งผลให้คู่ชิงของเราในวันนี้เนี่ยคือคูณเฟอร์นิเจอร์เจอกับสะพานแพงครับ
อ่าครับผมก็
โอ้ผมว่าก็น่าดูนะคู่นี้คู่ชิงก็สมศักดิ์ศรีเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับครับ ครับผมทีมสะพานแพงก็มีนักกีฬาดังต่อไปนี้ครับบุญคุ้มทิพวงศ์ครับ
ครับ
แล้วก็ศิริศักดิ์อนุรุณครับผู้เล่นสำรองก็มีอำนาจศักดิ์โทผาวงศ์นะครับ
ใช่ครับผม ก็เดี๋ยวคู่ต่อไปที่เราจะทำการแข่งขันกันเนี่ยก็จะเป็นคู่ชิงชนะเลิศเลยนะครับคูณเฟอร์นิเจอร์นะครับเจอกับสะพานแพงนะครับ
ครับ ครับผมเรามาดูคอมเมนต์ครับจาก
รอชมกันได้นะครับ
คอมเมนต์จากแฟนๆทางบ้านสักหน่อยครับ
คือ